สวัสดีค่ะ พบกับ Som_pjchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามา ดำนากันนะคะ ทุกคนถึงฤดูกาลดำนาเราก็ต้องไปดำนาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดำนากันนะคะ นี่คือ กล้ายังไม่หลกยังหลกไม่ยังถอนไม่เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดำนากันนะคะทุกคน โอ้วันนี้อากาศดีมาก ทุกคนอยู่ทุ่งนานะคะทุกคน นี่ค่ะ อากาศดีมากเราพาไปดำนากันค่ะ ไปกันเลยค่ะสร้างภาพแต่อย่างใดนะคะ
เราไม่ได้สร้าง
เรามาดำนาช่วยพ่อแม่ทุกปีนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดำนากันค่ะ ลูกชาวนาเราต้องดำนานะคะ ทุกคน ปลาคงเยอะมากเลย โอ้โห ดูดูดู ปลาคงเยอะมาก บอนใดบอนดี เราจะดำ ต้องอยู่ที่กรอนเนี่ย อ๋อ นู่นไง ไปค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย มาค่ะ เริ่มดำนากันเลยนะคะ จับขึ้นมานะคะ มัดก้าแล้วก็ ทำแบบนี้ค่ะ แบ่ง ให้มัน น้อยจะได้จับง่าย ค่ะ
อมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อกรวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิต ตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงาม ดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรัก มากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงาม ดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็น หน้ากู
วันเหนื่อยดับหน้า ซ่อนปลากัน แล้วไปซ่อนซ่อนซ่อนปลา ไปช้อนปลากัน ซ่อนปลา ซ้อนปลาซ้อน เรียกซ่อนวะ ซ่อนปลา ทุกคน ดูนะคะ เราจะมาซ่อนปลากันนะคะ ดูนะ
เจ็บบ่อยๆก็เคยเคยชิน
ละคนละคน โอ้
อยากจะทิ้งเมื่อเธอกลับมา
ปลายิงนี่คือว่าขอนลายแท้
ก็คงต้องแล้วแต่เธอ ใจมันไม่ยอมก็เพราะรักเธอ ก็พร้อมให้อภัยเสมอ เพราะฉันนั้นมีแค่เธอ เท่านั้นเอง
ไปค่ะ ปล่อยกัน เยอะเลย ไปไป ไป ไปปล่อยกันนะคะทุกคน เยอะเลย ให้ไป ปล่อยลงสระ แย่ไม่ตายอยู่นี่เห็นไหม ไม่ตาย
Wow.
เดี๋ยว เดี๋ยว ดีค่ะ เราดำนาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะพามาดูสถานปฏิบัติธรรมใกล้ ที่นาแล้วนะคะ อ่าเป็นสถานปฏิบัติธรรมปู่ผ้าขาวนาคราชค่ะ เพิ่นกำลังสร้างเจดีย์นะคะ เราไปดูข้างในกันค่ะว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นรูปปั้นของหลวงปู่หลวงปู่ทวดนะคะ ทุกคนหลวงปู่ทวดค่ะ นี่นะคะ ทุกคนหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็มีเทวดารายรอบ อยู่ข้างๆค่ะ ทุกคน แล้วก็เข้ามาก็จะเป็น อ่าพระประธานนะคะ องค์สีขาวคือ ปู่
หลวงปู่ทันใจนะคะทุกคน
เป็นองค์ปู่
แล้วก็จะมี หลวงปู่
หลวงปู่ดูนะคะ ทุกคน หลวงตาม้าค่ะ แล้วก็ หลวงปู่ทวดนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นองค์พญานาคทั้งสองฝั่ง องค์ มีองค์พญานาคทั้งสองฝั่งนะคะ
พญานาคทั้งสองฝั่ง
เป็นปู่ขุนเดชกับขุนศรี นะคะ ทุกคนสองฝั่ง แล้วก็จะเป็น
ปู่มุจลิน
ปู่มุจลินนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำแล้วก็เป็นเป็น
อันนี้เป็นบ่อน้ำเก่า
เป็นบ่อน้ำเก่า บ่อน้ำสร้าง เขาเรียกสมัยโบราณบ่อน้ำสร้างนะคะ ทุกคน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตั้งแต่สมัย
ประวัติประวัติก็คือจะมีลูกแก้วผุดขึ้นมา
ประวัติ ประวัตินี่คือจะมีลูกแก้วผุดขึ้นมานะคะ ทุกคนแบบ เป็นลูกแก้วที่ กลางบ่อนะคะ ทุกคนแบบสวยงามมากเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่หนึ่งนะคะ ทุกคน ก็เชิญชวนมาทำบุญกันได้นะคะ แล้วก็จะมี อ่า เจดีย์ มีสีสร้างแป้นนะคะ ทุกคน จะเอาเก็บพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ภายในนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า เอ่อก็ให้ทุกคนมาทำบุญกันเยอะๆนะคะ เพื่อจะสร้างให้มันเสร็จ ก็คือการทำบุญของเจดีย์ก็จะได้ส่งผลถึงทุกคนที่แบบทำบุญได้บุญเยอะมากเลยค่ะเจ ถ้าใคร ได้ทำบุญสร้างเจดีย์นะคะ ทุกคนเชิญชวนมาทำบุญกันได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นองค์จักรพรรดินะคะ ทุกคน ไปดูค่ะ องค์จักรพรรดินะคะ ทุกคนสวยมาก สวยงามค่ะทุกคนแล้วก็มีองค์พญานาคทั้งสองนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นปู่ศรีสุโธกับ แม่ย่าปทุมมาค่ะอันนี้คือปู่ศรีสุโธอันนี้คือแม่ย่าปทุมมานะคะแล้วก็จะเป็นรูปปั้นท่านทั้งสองนะคะสวยงามมากมีคนเอามาถวายนะคะ อ่าเป็นรูปลักษณ์ของท่านนะคะทั้งสองท่านค่ะแล้วก็จะเป็นยักษ์ นะคะท้าวเวสสุวรรณทั้งสองฝั่งสีเขียวกับสีทองนะคะทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็จะมีลูกแก้วนะคะทุกคนข้างบนจะมีลูกแก้ว อ่าอยู่ตรงมือขององค์จักรพรรดินะคะทุกคน เป็นเป็นเป็น เหมือน แก้วจักรพรรดินะคะทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่คือ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะทุกคน
เชิญชวนวันที่วันที่เก้า
เชิญ เชิญชวนนะคะ
วันที่เก้า
อยู่ อยู่ที่นี่ก็คือ อาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุนะคะเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ฝ่าย ฆราวาสดูแลอยู่ที่นี่นะคะฝ่ายสงฆ์คือ ท่านอาจารย์วิษณุก็มาดูแลนะคะทุกคนแล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากราบไหว้ปฏิบัติธรรมนะคะทุกคนตรงนี้ค่ะมาดูค่ะ ตรงนี้คือศาลาปฏิบัติธรรมนะคะสวยงามมาก มีองค์จักรพรรดิมีเทวดา สวยงามมากค่ะ
เป็นศาลาให้ผู้มาปฏิบัติธรรม
เชิญชวนมาปฏิบัติธรรมกันได้นะคะทุกคนลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเยอะนะคะทุกคนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
วันที่เก้ากรกฎาคมนี้
อ่า ขอเชิญชวนวันที่เก้ากรกฎาคมนี้เปิด พระเนตรองค์ปู่องค์ย่านะคะ ย่าศรีปทุมมากับปู่ศรีสุโธนะคะทุกคนวันที่เก้ากรกฎาคมเชิญชวนทุกคนมาร่วมเป็นพิธี บวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้นะคะทุกคน วันนี้ก็ พาดำนาแล้วก็พาดูสถานปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้ที่ ทุ่งนานะคะทุกคน วันนี้ก็ <laughs> เหนื่อยเป็นพิเศษค่ะเดี๋ยว อ่าขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะขอกำลังใจหน่อยนะคะ Som_pjchannel ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะขอบคุณมากมากค่ะบ๊ายบาย
ปรากฏการณ์อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมปู่ผ้าขาว
นาคราชนะคะทุกคน อือหือฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้จะมืด ฝั่งหนึ่งจะสว่างจะมีพระจันทร์อยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีแสงอะไรคั่นอยู่ตรงกลางสวยมากทุกคนสวยมาก สวยมาก อือหือ เหมือนสวรรค์มาโปรด สวยมากทุกคน สวย สวยมาก สวยมากจริงๆ